สวัสดีค่ะ พบพ้อกันในคลิปนี้กับช่องโบนัสบ้านนาค่ะ ในคลิปนี้ก็จะมาเว้าถึงการขอใบป.3แบบประชาชนคนธรรมดาแบบต่างจังหวัดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องท่านที่สนใจอยากจะซื้อปืน หรือว่าอยากจะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแบบถูกต้องตามกฎหมาย เฮามีวิธีการขั้นตอนแนวใดเฮาก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปฟังนำกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องฮู้ก่อนว่าใบป.3คืออิหยังเนาะค่ะ ใบป.3คือ ใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนส่วนบุคคลค่ะ ถ้าบ่มีใบนี้เฮาก็สิบ่สามารถที่จะซื้อปืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องขอก่อนเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเลยของผู้ที่จะซื้อปืน เฮาก็ต้องฮู้ก่อนว่าเฮามักปืนหยังนะคะ มักปืนอีหยัง มักปืนสั้น ปืนยาว ปืนลูกกดลูกโม่ก็ว่าไปเนาะค่ะ เพราะว่า เฮาจะต้องไประบุในเอกสารใบป.3ให้ชัดเจนนะคะ ถึงชนิดและก็ขนาดของปืนที่จะซื้อค่ะ แล้วก็จะซื้ออยู่ไส จะซื้ออยู่ ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด ต้องระบุให้ชัดเจนในใบป.3ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ คุณสมบัติของผู้ที่จะขอใบป.3ค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่จะขอใบป.3ก็คือ 1ต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ 2ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปค่ะ 3ต้องบ่เคย ต้องโทษหรือมีคดีอาญา 4ต้องบ่เป็นคนทุพพลภาพหรือวิกลจริตค่ะ 5ต้องประกอบอาชีพสุจริตค่ะ นี่ก็คือคุณสมบัติของผู้ที่จะขอใบป.3นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเอกสารหลักฐานที่จะ ยื่นขอใบป.3ค่ะ เอกสารหลักฐานก็จะมี1สำเนาบัตรประชาชน 2สำเนาทะเบียนบ้าน 3เอกสาร เกี่ยวกับการประกอบอาชีพค่ะ ในข้อนี้ถ้าบ่มีก็บ่ต้องเอาก็ได้นะคะ 4ก็จะเป็นเอกสาร เกี่ยวกับที่ดิน หรือว่าทรัพย์สินของบ้านเลขที่นั้นๆนะคะ อย่างเช่นเอกสารเกี่ยวกับโฉนดที่ดิน สำเนาคู่มือรถบ่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็น รูปถ่ายบ้านหรือว่ารูปถ่ายสัตว์เลี้ยง ว่าง่ายๆก็คือทรัพย์สินที่มีในบ้านเลขที่นั้นๆนะคะ ก็คือถ่ายไปให้หมดเลยนะคะ เอาห้าที่นี่ก็จะเป็น ผลตรวจประวัติอาชญากรรม 6ก็จะเป็นหนังสือรับรองความประพฤติจากผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันค่ะ 7ก็จะเป็น ใบรับรองแพทย์ค่ะ ในบางพื้นที่นะคะ เพิ่นก็อาจจะมีการเรียกเก็บเอกสารหลายกว่านี้ก็แล้วแต่พื้นที่นั่นๆนะคะ ค่ะพี่น้องถ้าเฮาฮู้ว่าเฮามักปืนหยังแล้วแล้วก็เฮามีคุณสมบัติ ครบตามที่เว้ามาแล้วก็มีเอกสารหลักฐานพร้อมแล้ว เฮาก็สามารถที่จะ ยื่นเรื่องขอใบป.3ได้เลยค่ะที่นี่ ก่อนอื่นเฮาก็ มื้อที่เฮาจะไปเนาะก็แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยค่ะแล้วก็ไปที่อำเภอไปที่ฝ่ายปกครองค่ะ ไปพบเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮาก็แจ้งเพิ่นว่าเฮาสิมาขอใบป.3นะคะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิถามเฮาว่าเฮาสิซื้อปืนหยัง เนาะ เฮาก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่นถึงชนิดปืนที่เฮาจะซื้อเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เพิ่นลงข้อมูลในเอกสาร ใบส่งตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจนะคะ ค่ะก่อนที่เฮาจะไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจ ให้เฮาขอหนังสือรับรองความประพฤติ นำเจ้าหน้าที่เพิ่นนะคะเพื่อที่จะเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันเซ็นรับรองความประพฤติให้ค่ะ แล้วก็ขอเบอร์โทร นำเจ้าหน้าที่เพิ่นนำขอเป็นเบอร์มือถือเพิ่นนะคะเพื่อที่จะติดต่อสอบถามนำเพิ่นค่ะ ต่อมาเฮาก็ นำหนังสือส่งโตไปสถานีตำรวจไปที่สถานีตำรวจเลยค่ะเพื่อที่จะไป พิมพ์ลายนิ้วมือค่ะพิมพ์ลายนิ้วมือทั้ง10นิ้วของเฮานะคะ เพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ของเฮาหรือว่าของผู้ที่จะขอนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าธรรมเนียม100 บาทค่ะ เฮาก็จะได้เป็นใบเสร็จรับเงินมานะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเสร็จรับเงินในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ100 บาทค่ะได้ใบนี้มา เนี่ยค่ะ โอเค ค่ะหลังจากนั้นเฮาก็ ก่อนที่เราจะออกมาจากสถานีตำรวจก็ให้เราขอเบอร์โทรนำเจ้าหน้าที่เพิ่นไว้นะคะ เบอร์โทรติดต่อนำเจ้าหน้าที่ผู้ที่เพิ่นพิมพ์ลายนิ้วมือเฮาไว้ค่ะ เพื่อที่เฮาจะได้โทรไป ติดต่อสอบถามเพิ่นว่าผลตรวจประวัติอาชญากรรมน่ะมาหรือยัง เนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็รอประมาณ2อาทิตย์ค่ะ จังค่อยโทรไปสอบถามอีกเทื่อนึงค่ะช่วงที่เฮารอนี่ก็ให้เฮาเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อม อย่างหนังสือรับรองความประพฤตินะคะเฮาก็เอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นเซ็นให้ บ่ว่าจะเป็น ใบรับรองแพทย์คือกันค่ะเฮาก็ ไปหามานะคะ ไปตรวจให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาให้เรียบร้อยค่ะ ใบรับรองแพทย์ เดี๋ยวหนังสือรับรองความประพฤตินี่ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นเซ็นแล้ว อย่าลืมให้เพิ่นเซ็นสำเนาถูกต้องให้นำค่ะ แล้วเฮาก็ขอ สำเนา บัตรข้าราชการหรือว่าบัตรประชาชนของเพิ่นมานำให้เพิ่นเซ็นสำเนาให้ถูกต้องเรียบร้อยหมดเลยค่ะ เพื่อที่เฮาจะได้เอามาแนบกับเอกสารอื่นๆ ให้ครบถ้วนนะคะ โอเคค่ะ หลังจาก ครบ2อาทิตย์แล้วเฮาโทรไปสอบถาม ผลตรวจประวัติอาชญากรรมออกมาเฮาก็ไปรับเองที่สถานีตำรวจนะคะ หรือว่าเฮาสิแจ้งเพิ่นไว้ก่อนก็ได้ว่าเฮาสิไปรับเองอยู่สถานีตำรวจ หรือว่าสิไปรับอยู่ที่อำเภอก็แล้วแต่เฮาจะแจ้งเพิ่นไว้ แต่ว่าของช่องโบนัสบ้านนานี่ก็ไปรับเองที่สถานีตำรวจนะคะ เพื่อที่จะได้ ลดขั้นตอนลงเนาะ สำหรับ ใบ ผลตรวจประวัติอาชญากรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของช่องโบนัสบ้านนาค่ะ2อาทิตย์เนาะโทรไปถาม อันนี้ก็จะเป็นใบปะหน้าค่ะ ใบปะหนาเนาะ การตรวจสอบประวัติและพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็น ชื่อของผู้ที่ขอค่ะ ก็จะบอกว่าผลการตรวจสอบไม่พบประวัติค่ะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ พอเฮาได้ผลตรวจประวัติอาชญากรรมมาแล้วเรียบร้อยเฮาก็แนบรวบรวมกับเอกสาร ทุกอย่างเลยค่ะ ไปยื่นที่ฝ่ายปกครองเลยค่ะ ที่นี่ที่อำเภอ โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากที่เฮาได้เอกสารครบแล้วนะคะ เฮาก็ไปยื่นเอกสารนี่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพิ่นเลยค่ะที่นี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะให้หนังสือ มานะคะ มาเพื่อกรอกคำร้อง พอเฮากรอกคำร้องเสร็จแล้วเฮาก็ สิได้ไปพบปลัดอำเภอค่ะที่นี่ ปลัดเพิ่นก็ จะสอบถามเฮาว่าเฮามาหยังเฮาก็ตอบเพิ่นไปค่ะที่นี่ว่าเฮามาขอใบป.3 เพิ่นก็จะถามเฮาหลายๆอย่างอีกอยู่ค่ะที่นี่เฮาก็ตอบไปตามที่เพิ่นถามมา พอเพิ่นถามเสร็จแล้วที่นี่ก็คือจบแล้วค่ะที่นี่เฮาก็มาถ้ารอฟังผลอยู่ที่บ้านเลยค่ะที่นี่ ประมาณจัก2 ถึง 3 อาทิตย์นะคะจังโทรไปถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ผู้ที่เฮายื่นเอกสารกับเพิ่นในตอนแรกนะคะให้เฮาขอเพิ่นขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นะคะเฮาสอบถามว่านายเพิ่นอนุญาตหรือยังถ้าเพิ่นอนุญาตเฮาก็สิได้ไปเซ็นเอกสารใบป.3เลยค่ะที่นี่ เดี๋ยวเบิ่งเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเอกสารใบป.3นะคะ นี่ค่ะที่ เฮาจะได้ไปเซ็นมันจะมีอยู่3ตอนนะคะ ตอนมันจะอยู่นี่จะเป็นตอน1ตอน2ตอน3ตอน1นี่จะอยู่กับเจ้าหน้าที่เพิ่นค่ะส่วนตอน2กับตอน3เนี่ย เฮาจะได้มานะคะจะได้ตอน2กับตอน3มาส่วนที่เฮาจะเซ็นก็อยู่ตรงส่วนนี้ค่ะ3ใบ ในขั้นตอนนี้ถ้า เรียบร้อยแล้วที่นี่ก็ถ้า ขั้นตอนเพิ่นอนุญาตค่ะถ้าเพิ่นอนุญาตแล้วเฮาก็สิได้ไปรับค่ะที่นี่เฮาก็จะมีค่าธรรมเนียมอีกค่ะ ค่าธรรมเนียมในการรับใบป.3นี่ก็ เนี่ยค่ะ5 บาท เฮาก็จะได้เป็นใบป.3มาเลยค่ะที่นี่ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ใบป.3นะคะที่เฮาจะได้มาก็จะมี2ตอนค่ะตอน2กับตอน3นี่เลยค่ะเฮาก็พร้อมแล้วค่ะที่นี่ที่จะไปซื้อปืนค่ะ ใบป.3นี่มีอายุนะคะพี่น้องมีอายุ6 เดือนค่ะนับตั้งแต่ มือออกค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อภายใน6 เดือนนี่แหละค่ะซื้อปืนเนาะ ค่ะหลังจากที่เฮาได้ใบป.3มาแล้วนะคะ สองตอนเนาะตอน2กับตอน3เฮาก็ไปซื้อปืนได้เลยค่ะที่นี่พี่น้องส่วน ใบป.3นี่ตอน2ตอน3นี่ทางร้านเพิ่นจะเก็บตัวจริงไว้นะคะแต่ที่นี่เพิ่นก็ จะถ่ายสำเนาให้เฮาแผ่นหนึ่งเพื่อที่จะเป็นใบคุ้มปืน เพื่อที่เฮาจะต้องใส่ในระหว่างเดินทางกลับนะคะหากมีการตรวจค้นเฮาก็ นำใบคุ้มปืนนี่ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ที่เพิ่นมาตรวจค้นได้ค่ะแล้วปืนนั่นเฮาก็ ห้ามแกะออกจากกล่องค่ะก็คือให้อยู่ในหีบในห่อในกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งปืนที่ทางช่องโบนัสบ้านนาซื้อมานะคะ พี่น้องหลายคนหลายท่านเห็นแล้วล่ะค่ะนี่เลยค่ะรุ่นนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดย่า MK12 ลำกล้อง16 นิ้วค่ะ รุ่นนี้เลย โอเคค่ะ ค่ะพี่น้องนี่คือหน้าตาของใบคุ้มปืนนะคะ จะเป็นทายเอกสารออกมาเนาะ ห้ามลืมเด็ดขาดค่ะพี่น้องใบคุ้มปืนเพราะว่าเราต้องใส่เนาะหากมีการตรวจค้นค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราได้ใบคุ้มปืนมาแล้ว นะคะ เราก็จะกลับบ้านเนาะทางร้านเพิ่นก็ จะนัดเวลาให้นะคะประมาณ45มื้อเพิ่นก็จังจะส่ง ใบ คู่มือปืนมาให้ค่ะ เฮาก็แจ้งเพิ่นให้ ส่งไปตามที่อยู่ในทะเบียนบ้านของเฮานะคะเพื่อที่จะได้สะดวกในการรับเอกสารค่ะ ที่นี่พ่อเฮาได้ใบ คู่มือปืนมาแล้ว ก็ให้เฮานำใบคู่มือปืนพร้อมกับปืนค่ะไปตรวจที่อำเภอเลยค่ะที่นี่เพื่อที่จะขอออกใบป.4 ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะที่นี่ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาของเอกสารที่ทางร้านเพิ่นส่งมาให้ค่ะ ค่ะนี่คือเอกสารที่ทางวังชัยยาเพิ่นส่งมาให้เฮานะคะ เพื่อที่จะให้เฮารู้ว่าเพิ่นได้ส่งเอกสารใบคู่มือปืนให้ทางร้านแล้ว ทางร้านเพิ่นก็จะส่งใบคู่มือปืนมาให้เฮาเลยค่ะที่นี่เฮาก็สามารถนำใบคู่มือปืนเนี่ย กับปืนไปยื่นขอ ออกใบป.4 ได้เลย ในขั้นตอนขอออกใบป.4 นี่ก็จะมีค่าธรรมเนียม อีกนะคะ500 บาทค่ะเฮาก็จะได้เป็นใบเสร็จรับเงินมานะคะ500 บาท ใบเสร็จรับเงินขอออกใบป.4 ค่ะ นี่คือ หน้าตาของใบป.4 ค่ะหน้าตานี่เลย พร้อมกับปืนนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายแหละค่ะพี่น้องที่นี่ ค่ะ ขออนุญาตว่างไว้ก่อนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เว้าถึงการขอใบป.3 จนถึงฮอดใบป.4 เลยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ กับพี่น้องที่เขามารับชม บ่มากก็น้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะจากช่องโบนัสบ้านนาค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ แชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ